น้องๆที่เพิ่งเริ่มทำงานนะคะ ถ้าต้องการมีประกันชีวิตฉบับแรกนะคะ ในชีวิตพี่เอ๋อยากแนะนำนะคะ ตัวนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะคะ ว่าควรจะมีแบบประกันตัวนี้ไว้นะคะ ก็คือแบบประกันตลอดชีพ เพราะอะไรนะเหรอคะ เพราะว่าเบี้ยประกันถูกความคุ้มครองยาวนะคะ เหมาะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มทำงานใหม่ แบบประกันของกรุงไทยแอกซ่าที่พี่เอ๋ทำงานอยู่ชื่อแบบประกันไลท์เลดี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกชำระได้ หก ปี สิบสอง ปี สิบแปด ปี หรือทยอยชำระจนถึง เก้าสิบเก้า ปีนะคะ ตัวนี้จะให้ความคุ้มครองจนถึง เก้าสิบเก้า และรับทุนประกันคืนนะคะ ระหว่างทางมูลค่าเงินสดก็จะเพิ่มขึ้นให้ทุกปีเหมือนเป็นการเก็บเงินไปในตัวค่ะ ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าอายุสัก ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า เลือกชำระเบี้ย สิบสอง ปีหรือ สิบแปด ปี เบี้ยประกันก็อยู่เพียงแค่ปีละหมื่นต้นๆเท่านั้นเองนะคะ ตรงนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่ต้องการมีความคุ้มครอง แล้วก็เก็บออมไปในตัว ด้วยงบประมาณที่ไม่สูงนะคะ ถ้าสนใจติดต่อพี่เอ๋ได้เลยนะคะ